ยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะเมื่อตะกี้ได้ยินเสียงเจ้ายักษ์ว่าทำอะไรอยู่ข้างหลัง อ๋อรุ่นหัวปลวก เราก็หวังเวิร์ดว่าเป็นอะไรนึกว่ารถมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่กล้องพอดีไปอยู่หลังโลกมาเมื่อตะกี้ นะคะ เอ้ยกระเด็น ยืนผิดด้าน แดดเริ่มมาแล้วนะคะตอนนี้ อันนี้อุ้ยลากลอยลากยางลอยมากนี่นะคะซอยสองเที่ยวก็จะได้แบบสวยงามแบบนี้จริงๆว่าสวยไหม <laughs> ระหว่างต้นก็ต้องเหวี่ยงอยู่ที่แล้วค่ะมันจะแต่ว่ามันก็เหลือไม่เยอะไงเหลือน้อยๆนี่นะคะ ดูนะคะสภาพอาการที่ซอยสองเที่ยวเที่ยวเดียวเอาไม่อยู่ เพราะว่า ระหว่างต้นนี่มันกว้าง กว้างนะคะ เดี๋ยวเก็บจอกยางค่ะเมื่อกี้จอกยางหล่น นี่ฝั่งนี้ ก็จะไล่ไปเรื่อยจริงๆหญ้าบางไหมบางบางมากๆแต่ว่า ขอบอะความกว้าง กว้างเยอะยางมันต้นไม่ใหญ่ด้วยแหละอันนี้สามเมตรใช่ไหมคะถ้ายางต้นใหญ่อะคือ ก็เที่ยวเดียวก็ได้ นี่ยางมันต้นแบบไม่ใหญ่อะ จริงๆนะ ยางว่ายางแก่ไหมก็ไม่แก่ยางฝั่งนู้นยางอ่อน แต่ฝั่งนู้นยางแก่แล้วก็ฝั่งข้างบนนู้นยางอ่อนนะคะยางยังอ่อนอยู่ แต่เจ้าเนี้ยคนตัดนะ ตัดดีนะ มันจะมีอีก อย่างว่าคนตัดหลายคน ยางหลายเบอร์ หลายไร่แหละ บางคนก็ตัดอย่างมือใหม่มั่งอะไรมั่ง อ่า คนไทยนี่ รู้สึกว่ากี่เบอร์ได้ หนึ่งสอง สาม สี่ไหม ที่เหลือเป็นต่างดาวหมด เดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อนนะ หนึ่งสอง สามสี่โอ้ย หกเจ็ดเบอร์คนไทย ที่เหลือต่างดาวก็อีกสิบกว่าเบอร์ เยอะค่ะเยอะ เบอร์หนึ่งก็หลายหลายต้นอยู่ เหมือน เบอร์นี้รู้สึกจะ ไม่แน่ใจว่าพันห้าหรือพันสองนะ แต่แกตัดสองคนผัวเมีย ก็ไม่เยอะ แก่แล้วแกบอก น้าคนที่ตัดบอกแกแก่แล้ว แก่แล้วหกสิบกว่านั่นแหละ คนแถวนี้ค่ะ ทำงานมาแต่รุ่นหนุ่มอะ จนป่านนี้ลูกโตได้หลานแล้ว แต่ว่าเขาก็มันก็ทำออกกำลังกายไปในตัวด้วยแหละ บ้านก็อยู่ติดสวนนี่ แต่ว่าคนงานต่างด้าวเขาจะมีที่พักอยู่ เป็นห้องแถวอยู่ข้างใน สิบกว่าห้อง วิ่งสองเที่ยวนะคะรถทุกวัน อ๋อ เวลาเข้าซอยนะคะตากล้องเดินตามไม่ค่อยทันหรอก ไม่เหมือนตอนอันนี้ลุงจวก เขาตัดในอก เรายัง ยืนอยู่ตรงนี้เขาวิ่งไปวิ่งกลับได้มันมันไม่ยาววะ มันไม่กว้างมันไม่ยาวมาก แต่ถ้าแบบซอยเนี้ยเดินตามไม่ค่อยทัน มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งอันนั้นจะปลูกยางยางแก่ ได้ยาวมากยาวตั้งแต่ ตรงนู้นเลยขึ้นไปนู่นเลยยาวสัก โอ้โห ความยาวของมันนี่หลายร้อยเมตรอยู่ สามสี่ร้อยได้มั้ง แต่ว่าเดี๋ยวเรายังไม่ตัดก่อน เราจะต้องไล่ไปทีละ เบอร์ค่ะอย่างที่บอกวันนี้น่าจะซอย เบอร์นี้ให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวดูดูพรุ่งนี้ว่าอ่า อาการมันเป็นยังไงท้องฟ้า มีฝนมีอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็จะเข้าแปลงที่แข็งนิดๆได้อยู่แต่ถ้ามีฝนปุ๊บก็ต้องเข้าแปลงยางแก่ข้างนี่ค่ะ ก่อนแล้วก็เข้าไปข้างๆนี้ข้างๆนี้ยางอ่อน รอดูอากาศ <laughs> ช่วงนี้ต้องดูรอดูอากาศค่ะแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งอะนะ เราอาจจะขึ้นแปลงบนควนก่อนเลย เพราะว่าคนบนที่บนควนอ่ะคนเขาตัด ตัดยาง แล้วก็มันจะรก มันแล้งไงคะต้องรีบเก็บก่อน เพราะช่วงหน้าฝนอ่ะเราจะเก็บไม่ได้ เหมือนตอนเนี้ย น้าคนตัดยางก็บ่นอยู่นั่นแหละ ว่าเมื่อไหร่จะขึ้นให้สักที ขึ้นไม่ได้ ฝนมันตก มันลื่นถึงฝนไม่ตกก็ช่วงนี้ก็ยังลื่นๆอยู่ค่ะเพราะดินตรงนี้ยังชื้นอยู่เลย เมื่อกี้พี่นภาเก็บตรงนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะแก้ลงสวกตรงนี้ นี่นะคะยางแก่ความยาวไปถึงนู่นเลย อ๋อพี่ขับใช้งานแป๊บนึงนะคะ ทำไร
แกนกลางให้ดี
พูดกลางชับเปรี้ยเลยนะพี่ขับนี่ หมุนแขนกลางค่ะแป๊บเดียวนะคะหมุนแขนกลางให้คนขับ
หมุนออกไอ้นั่นหมุนเข้าไอ้เด้อ
หมุนหมุนเข้า <laughs> เราใส่วีบอค่ะ
แล้วหมุนออกทำไมอ่ะก็หมุนเข้า
ใช้งานตากล้องตัดเงินคนขับวันนี้ชั่วโมงนึง ทำงานฟรีชั่วโมงนึงไปเลยนะ เดี๋ยวอ่ะเสร็จแล้วหมุนแขนกลางให้พี่ขับแป๊บนึงแกไม่ต้องลงมานะคะ นี่ก่อนอ่ะ อันนี้ เนี่ยค่ะดูอย่าง ต่อเราต่ออันนี้ยางยางแก่นะที่เราจะอันนั้นต่อแต่ยางแก่นี่คือความยาวมันจะวิ่งยาวขึ้นไปหมดหมุนไปนั่นแต่ยาวขึ้นไปนู่นเลย ยาวมาก ถ้ายาวๆเนี่ยวิ่งสนุก นี่นะคะ เพราะยางแก่นี่ก็จะเบอร์หนึ่งสองเออสองของเบอร์สองเบอร์เพราะมันยาวไปอันนี้ความกว้างมันแล้วก็แต่มันยาวไปนู่นยาวแบบ คืออันนี้มัน วิ่งมาเนี่ยจะครึ่งเดียวใช่ไหมคะยางยางอ่อนตรงนี้เราตัดแค่ตรงนี้ แต่ยางแก่นี่จะพ้นไปนู่นอีก เนี่ย เราต้องดูก่อนว่า <laughs> ว่าวันนี้อากาศแบบไหนคืนนี้ถ้าฝนไม่ตก เราก็จะเข้าข้างๆตรงนี้ ขึ้นไปถึงตรงนู้นได้ข้างๆนี้นะคะ ได้ไม่กี่โถหรอก แต่ว่าเราเก็บข้างๆก่อนได้ ถ้าฝนไม่ตก แต่ถ้าฝนตกขึ้นมา นี่จะต้องเอายางแก่ตรงนี้ ความยาววิ่งนก อันนี้ค่ะ ยาวมาก นี่เป็นยางแก่แล้วแต่มีคนตัดยังไม่หมดอายุยังไม่หมดสภาพ เอาละไปละโอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เฉดเก้าศูนย์ ตอนนี้ ไม่ตามแล้วค่ะ ไกลเหลือเกินละนู่นค่ะ ปล่อยเพื่อนขับแกซอยของแกไป สวัสดีค่ะ